สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจไทญ้อทุกคนนะครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้นะครับ พอดีมี FC ส่งกล่องพัสดุมาให้วิปัสก็เลยว่าจะให้เพื่อนมาเปิดแล้วก็เซอร์ไพรส์เพื่อนบอกว่าถ้าไหนวิปัสใส่บ่ได้หรือใช้บ่ได้นี่ก็เอาไปให้คนอื่นต่อก็ได้เนาะ
จ้า
มา
มาวิปัสจะไปเสื้อหมามื้อนี้
ไปหาผักบุ้งหาเจ้านาย
ไปหาผักบุ้งค่อยๆอยู่กันเหรอ
จ้า อยู่พูนเห็นอยู่พูน
เจ้ามาใส่ละ โอ้
เรียบร้อย
ทีมลงเอ้ยอย่าบอกอย่าบอก
อย่าไปบ่อนน้ำเลิกได
เออ
เป็นน้ำตื้นๆได้ให้นาให้เตอเด้
จ้า จ้า
นี่อะไร
จะเอาอยู่หันก็ได้เหือนไม่แตกพ่อสอนหนนะ
โอ
หน้าเหือนค่อยหัน
้
ว้
จ้า
ค่อยกับไปยุค่อยหาบ่เห็น
าว
จ้
ว้าวว้าวเดี๋
เจ้า
า
ยว เดี๋ยวให้ให้อุ้ยปัดเบิ่งก่อน
อันนี้มันมีโทรศัพท์นำเพื่อนบอกว่า
อ๋อ
อืม
เอา
ไม่รับสาย
อ๋อโทรศัพท์นี่คือมันบอกให้ไปอัน
อืมไม่รู้
ตกใจ
ไม่อย่างนี้อ๋อหูฟัง
หูฟังโทรศัพท์
สายชาร์จ กระเป๋า
จ้า
ปาดเบิ่งดู พี่ปาดอยากใช้อยู่นี่
ไม่ใช่
เอาลองลองพายเบิ่งดูพี่ปาด อันนี้คืออะไรโอ้กระเป๋าน้อยเหรอคะกระเพรารับอยากได้ไหมคะ อ่ะกระเพราพายเบิ่งดู
อ่ากระเป๋าเยอะแยะมาก
กระเป๋าเยอะมาก
กระเป๋าไหน
อืม
ไอ้ตังใช้ไม่ได้เหรอไอ้ตังอันนี้ฮะไอ้ตังอยากได้เหรอ
ใช้โทรศัพท์
ได้
อยากได้เหรอไอ้ตังพายเบิ่งดู
เออ เสื้อ
โทรศัพท์
เออ
โอ้เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวกระเพรา คืออุ้ยปัดคณะเสือตัวนี้
เออคือเจ้าขนาดปัด
อืม
เบิ่งจะจะลองเทียบเบิ่งดู
เบิ่งดู
จ้า
เออ
เดี๋ยวเบาลงก่อนเดี๋ยวปัดเบิ่งก่อน
สวยเนาะ
กะเพรานี่ใส่บ่ได้กะเพรายังเป็นเด็กน้อยอยู่มันมีแต่เสื้อผู้ใหญ่
พอดี
อืม นี่ก็เสื้อผ้า
ว่าส่วนนักแล้ว
ไหนกระเป๋ากะเพราเมื่อกี้นี่อยู่ไหน
โอ้
กระเป๋าเอลซ่า
อันนี้กระเป๋าเอลซ่าเหรอ
นี่ตัวนี้ก็คือนี่ลายลายนี่ปัด
ไม่ใช่ มันอยากได้กระเป๋าเอลซ่าป่ะนี่ห่วย
วันละมักลายลาย
จ้า
ไอ้กระเป๋า
เอ้า
ไอ้ตังอยากได้เหรอกระเป๋าผ้านี่ ไปคนดื้อเป็นสองคนไปนั่งอยู่นำกันไปไปนั่งผมไป
บอบอบอนี่
อ๋อมันซีดื้อกว่าเก่า เอาเปิดเบิ่งแล้วแม่เบิ่งให้มันครบ เพิ่นบอกว่าตัวใดบ่ได้ก็สิได้เอาไปให้คนอื่นเลยตัวใดได้ใช้กะเอาไว้เลย
อ๋อกระเป๋า
อืม
กระเป๋ามีสูตรเอง
กระเป๋าอะไรนะ
กระเป๋าไม่สู
กระเป๋าไม่สวย
กระเป๋าแม่โฉอะไรไม่ใช่ไม่ใช่กระเป๋าแม่โฉด้วยนี่
อืมอันนี้ก็สวย
เว้ยเพิ่นว่าเป็นกระเป๋าแม่เพิ่น
สองอัน
โอ้
ใหญ่โพดนะ
อืม ใหญ่โพดเหรอ
อืมอันนี้ก็อยาก
คุณปั๊ดใหญ่โพดเอามาไว้พี่มันคืออันนั้นนะ
มันเยอะ
อืม
มันเยอะมาก
อันนี้จะ
มันเยอะมากเหรอคะ เยอะมากกะเพรา
ใหญ่โพดนะ
ใหญ่โพดเหรอเอาเดี๋ยวเอาเอาใหญ่โพดอย่าพึ่งเอาให้อุปัดดูก่อน
ไอตังไอตัง
เอาให้ปัดดูก่อนถ้าใหญ่โพดเอาใส่กล่องไว้คือเก่า เอาถ้าใหญ่โพดเอาใส่ไว้ในกล่องคือเก่า
อย่าพึ่ง
หยุดอย่าพึ่ง
ตัวน้อย
ให้ตังให้ปัดเบิ่งก่อน
มองไม่เห็น
เบอร์
ลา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 
ดูไอ้ปัดดูไอ้ปัดไอ้ปัดอันนั้นอยู่กะเพราไปเลือกช่วยไอ้ปัดไป
เออ
เพื่อนสิเอากระเป๋าไปให้แม่เพื่อนเหรอแม่เพื่อนเป็นครูแม่รวย
อ๋อวันแม่
แม่แม่กะเพรารวยแล้ว นะคะ ให้คนอื่นนะคะ ไปไปดูไอ้ปัดลงไปไปดูเสื้อไอ้ปัด
ระวังเด้อระวังเด้อ
อืม ชี้แมวไอ้ปัดเหรอ
โอ้โอ้
ตัวเล็ก
เออไอ้ปัดเอาไปใส่นี่บ่ได้ตัวใส่ได้ใส่บ่ได้ฮะนี่ใส่กล่องเลย
อะไรเจ้าบ่าว
ตัวใดใส่ได้จะเลือกเอา ตัวใดใส่บ่ได้ก็สิเอาไปให้คนอื่น
ใช่ใช่
ครับ
เอาไป
ใหญ่
เอาไว้ก่อนมันใหญ่
ใช่ ใช่
เอา พอดีเลยได้เนี่ยไปให้ยายนี่ <laughs> วันแม่นี่
มันเจ็บ เนี่ย เนี่ย
ได้มา
<laughs> เออ
จิ๊ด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 
ใหญ่ไหมหรือใส่บ้างดู
เออใหญ่
นี่
ไม่ต้องคือใส่เสื้อสีดำอีกละ มือนี่เป็นเตอ
คือกัน
ฮะ
ใส่ ใส่เสือใส่โกโก้
ใส่โกโก้ให้คนโง่ถามเนาะ
จ้า
สะออน ไม่เตอนี่อยู่ในนี้ฮะเปิดมึงด้วยฮะ
เปิด
ใส่นะคัตเตอร์จะใส่ น้องเพื่อนมาเพื่อนมากับน้องในไอ้ตังมือนี่ฮะ น้องสาวเพื่อนมา เพื่อนเผาคือบ่เลี้ยงน้องอยู่เพื่อนเพื่อนเผามานะเมเตอร์
ว้าว
อะไร
ว้าว
อะไร
ว้า
อะไรคือว้าวว้าวว้าวนี่คืออะไร
ว ว้าว
อะไร
นี่บอดบังโทรทัศน์
รีโมทเบิ่งโทรทัศน์อย่างโทรศัพท์อันนั้นน่ะ เขาเรียกว่าโทรศัพท์ไม่ใช่รีโมทเบิ่งโทรทัศน์ <laughs> เพื่อนบอกเคยเห็นเพื่อน เพื่อนหรือว่ารีโมทเบิ่งโทรทัศน์
ว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โทรศัพท์
ว้า
อืม
ว
โทรศัพท์
โทรทัศน์โทรศัพท์อ่าเดี๋ยว
โทรศัพท์อันนี้
เบิ่งเพื่อนว่าถ้าอุยปัดใช้บ่ได้ก็เดี๋ยวสิเอาไปให้
อะไรเนี่ย
คนอื่นเดี๋ยวอุ้ยปัดฮะ เดี๋ยวสิชอบมันเก่าให้แล้วก็ซื้อซิมให้ใหม่
โทรศัพท์
ตอนนี้ต้องเอาไปเบิ่งก่อนหยุดอย่าเพิ่ง เอาไป อันนั้นเหมือนกันได้เพื่อนบอกว่า
เราต้องเอาไปเทสมันก่อน
ให้ผมจัดจัดการเลยว่าจะให้ใครนะครับ โอ้พี่พี่ ซิมมันอย่างก็อยู่นี่ว่าอยู่อัน เอาใส่ไว้คือเก่ามะนาวเก็บไว้ อะไรอันนี้คือหูฟังโอเค คุณอะไรนะครับเบิ่งดู
คุณปุญญาภา
อันไหน
ไม่เอาเก็บไว้ไอ้ตังยาวมาเล่น
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
คุณเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเบิ่งเบิ่งที่อยู่ก่อน อ๋อคุณอ้อยหวานคุณนภักนะครับ ขอบคุณคุณอ้อยหวานนะครับ คุณป้าขอบคุณคุณอ้อยหวานนะครับ
ขอบคุณคุณอ้อยหวาน สวัสดีจ้า ขอให้แข็งแรง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย ที่ส่งของมาให้ อันขน้อยค่ะ
อืมเพิ่นได้เสื้อผ้าเรียบร้อยไว้ใส่เนาะบัดนี้สิได้ชุดงามๆถ่าย
จ้า
ออกกล้องแล้วก็คือเลือกกล้องอ่าเสื้อที่แบบบ่เซ็กซี่ที่แบบเหมาะสมกับวัยเนาะเซ็กซี่ก็บ่ให้ใส่แหละ
จ้า จ้า
อืม มื้อนี้ฮะอ๋อเจ้ากินข้าวเราไปปาดเหรอ
กินแล้ว
มาดึกกินกับเตอข้าว
กินกับ แกงอามาตวัด
อันนั้นจะเอาอ่ะอันนี้เอาบ่นี่ ฮะ
เอา
อันนี้ก็เอา มีจักอันแล้วกระเป๋าฮะ ฮะอันใดเก้าครับ ถ้ามันขาดหลายกระทิ่มเด้อ
นั่งด้วยกันครับ
เนาะอันนี้อันอันนี้ฮะเอาให้คนอื่นเลยสิเอา
รักกันนั่งด้วยกัน
ฮะ ครับ
เอาไปให้คนอื่น
อืม ถ้าตามทางง่ายมาผี
อันนี้ฮะ
บริจาคไป
เออ
เออบริจาคไป
นั่งด้วยกัน ถ้าไม่ถ้างั้นไม่ซื้อขนมให้กินเลย
บริจาคไปเลย เอาหน่วยเอาหน่วย
ไปกันกิน
เอาอันนี้อันนี้ใส่กระเป๋าน้อยไว้
นี่แหละเธอเอง
อืม
มันสิโลแล้ว
เอาเอาข้าวหยิบใส่
เบิ่ง
หยิบใส่
สอง แม่ลูกอ่อน
เอาคนเอาหยิบไหม เออ
สิลืมเสื้อได้นี่เนาะบัดยามมือ <laughs> แม่ลูกอ่อน เอาเจ้ามากกระเป๋านั้นเหรอ เออเฮ็ดเอาว่ามันตัวใดมัน มันใหญ่เอา
เอาเรื่องอะไรมาด้วย
เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเด้ฮะ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยปัดมันบ่แม่น อ๋อเออเอาเอาแล้วแต่เจ้าเจ้า <laughs> มันมันคาดได้เหรอมัน
แล้วแต่เจ้า
หึ อ๋อเข้าไปก่อนแล้วจึงค่อยมามาลอกกับตัวนี้ อีกทีนึง เดี๋ยวเจ้าเอาเข้าพิษทางแล้วเจ้าเจ้าเบิ่งสายมันพันกัน หึ เอาให้เพื่อนนะ
อืม
ลูกเต้านี่ก็ได้ยากขนาดเบิ่ง
นั่งข้างล่างกับบ่นั่งได้ลูก
อุ้ยป้าเจ้ากินข้าวกับเด็กก็ลืมถามใหม่
กินข้าวกับแกงไก่
เป็นบ่ตอบ แกงไก่มาใส่
มาแต่ว่า
มาแต่วัด
เออแต่แม่รู้
แต่เช้าพู
อืม
เจ้าไปวัดแต่เช้าออกมื้อเช้าเนี่ยเจ้าบ่ได้ไปสวนแม่นหรอ
เออ ไป
เจ้าไปตอนละสวน
ตอนเลิกจะหาแล้วก็ไป
อ๋อเออสมมติก็เห็นอันหอยจักรยานน้อยๆอยู่
จ้า
เลิกจังหันละไป
จ้า
แล้วเลิศไปเตอะนะไป
ไปเบิ่ง
ไปเบิ่งซื่อๆ
ไปเลาะเบิ่งโอ้ย หอยหมดผักกินนะ ไปหาเก็บผักก่อนว่ะ
ไม่แต่ก็ อ๋อหอยหมดผักกินนะว่าซั่นติ
อืม
อืมดีได้แล้ว
เอาเจ้าค่อยเสื้อนเอาเด้อ เอาใส่เบิ่งดูใส่เบิ่งดู
จ้า
คุมมาหน่อย
จ้า
เอาเด้โอ้ได้กระเป๋าใหม่เลยตัวโอ้ยปัดนี่ อัน หอยเก็บบ่มีผักกินเจ้าเลิศเอาหอยเอาผักมาให้หอยเหรอ
จ้า
อืม
เบาเบาเบา โอ้ยร้องเพลงเสียงเพลง
ใส่โทรศัพท์
เราจะร้องเพลงอย่าง
ใส่โทรศัพท์ เดี๋ยวจังซื้อซิมมาให้ใหม่เด้อโทรศัพท์กันเลย
ห้ามกัด
จ้า
อ่าอุ้ยปัดไอ้
เหมือนเกมละ
บัดนี้เจ้าตอนบ่ายเจ้าหลบไปเอาพักมาให้ค่อยเหรอเราไปเก็บพักแล้วเรามาใส่เหรอ
จ้า จ้า
ใส่แล้วเรากลับมา
จ้า
อ่า ระวังน้ำเลยเด้ออย่าไปใกล้น้ำเด้อมันปลื้ดลงทันเด้เจ้าลอยน้ำเป็นเหรอ
จ้า เป็น
เป็นอุ้ยปัดลอยน้ำเป็นเดี๋ยวมื้อหน้าจะให้เพื่อนลอยน้ำอยู่ในคลองนะ
จ้า
ไปลอยผู้เดียวได้
<laughs> โอเค
จ้า
ละ
ขอบคุณคุณ อ้อยหวานนี่ครับปุณณพัฒน์นะครับที่
จ้า
ส่งมาให้ไปเพิ่นบอกว่าเพิ่นฟ้าวกลับเมืองเบิ่งพ่อที่ถูกรถชน
จ้า
ดูแลพ่อก็ขอให้พ่อเพิ่นหายเร็วๆเด้อครับสำหรับการที่
อย่างนั้นนี่
เออ
ส่ง
เออ
อ่าเสื้อผ้ามาให้ปัดก็ขอให้
ให้ ให้หาย
สุขภาพร่างกาย
อย่าง
เร็วๆ
แข็งแรง
นั้นนี่
เป็นบาทให้
เบิ้ง
บาทดีชื่อห้อง
กระเพราดูดมือเลย
ให้
ดูดมือ
บาทดีบาทเศร้าฟ้า
ไม่ต้องเบิ้ง
โอเคครับเดี๋ยวอันที่เพื่อนบ่ได้ใช้นี่ผมก็สิได้ไปเอาไปให้คนอื่นต่อเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับพวกเราทั้ง
จ้า
สี่ห้า คนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับไอ้ตัง
ราตรีสวัส
บ๊าย
สวัสดี
ดีจ้
บาย
ครับกะเพราสวัสดีครับก่อนสวัสดี
า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า เอ้าเป็นเตอร์เพื่อคือสิรับละบ๊ายบาย
อืม
บ๊ายบายเอ้ารับอีหลีไอ้ตังรับบ่
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ฮะ เป็นหยังอะนะ เพิ่นคือเพิ่นคือเพิ่นคือเพิ่นนักแสดง
อืม เออคืออะไร เออ
เฮ้ยโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
กะเพรา